สวัสดีบนต้นครับ มาตีรอบที่ 3ครับผม ต้นไปสองรอบ รังยังใหญ่ครับ เติมหัวน้ำเสริมรัง ใหญ่เติบครับ ต้นมะม่วงกะล่อน เดี๋ยวไปขึ้นไปใกล้ๆครับ ฝนตกด้วยเมื่อคืนนี่ นี่น้ำค้างนี่ ดูว่ามันจะดุไหม น่าจะดุอยู่ดอก ครั้งที่แล้วเรามาตียังดุเลย ครั้งนี้ก็สงสัยจะดุเหมือนเดิม
อันนั้นไปฝั่งไหน
เหมือนจะทำหัวน้ำฝั่งทางนี้ด้วยครับ
ไม่ จะเอา
โอ้ หัวน้ำเสริมสวยยอด อ๋อ เหมือนหัวน้ำจะใหญ่เลยอยู่ตรงง่ามคอนครับ แล้วก็ต่อไปทางบนนู่นอีกครับ เอ้า จุดครบเลยเนาะ พานเนาะ อันตรายครับ เพราะว่าโดนมาสองรอบแล้วก็ รอบที่แล้วก็บินใส่เลย รอบนี้ไม่รู้นะ
แล้วจะมีเคล็ดไม่หลาบที่ก็ว่าให้เยอะ
ยิงพรานเอสประมาทด้วย เนี่ย ยังไม่จุดครบทำ เฮ้ย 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 แตกแล้ว เดี๋ยวก็ไฟหล่นใส่หัว โอ้ย สรรหาหมุนมาหน่อย เจ้านี่ เอ้ย ไฟลุกใส่ตีนซะ ผมบ่ได้ดอก
ขึ้นไปเลยได้ไม่ได้นี่
ขึ้นแล้ว เอ้ย ขึ้นก็ขึ้นแล้ว นั่น ลูกตีน ใส่ตีนเจ้าแล้ว
เห็นติดนะ ครบ ครบอะไรไม่เห็นติด ใหญ่บ่ถึงทหารเลย เออ
แม่นบ่ กันละควันโฮมๆอยู่
ดูของผมเลย หน่อยๆ จิ๋วแต่แจ๋วเคยเห็นไหมล่ะ ทำไฟดวงใส่ตีนฟันไก่เลยนะ ไว้ซะนี่
แจ๋วแต่จิ๋วอะ
จิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋ว ไม่ใช่แจ๋วแต่จิ๋ว
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
จับจับเคิบเคิบ
โอ้อย่ามาหาว่าจับเด้อมึงเก่าโพด แล้วที่ดูว่ายังรุ่นไหน
อะไรวะ
จับ มันโคตรจับเลยว่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พูดแบบนี้มันเก่าเลยว่ะ โคตรจับเลยครับ
โอ้หัวหน้าเหมือนใหญ่ๆเลยนะ ไม่ผ่าน
เนี่ยมันทำน้ำลงมาข้างหลังอยู่เลย
เออ เออ
อะไร
ใส่มือ
ไม่ไหมมือ
นั่นไงหัวหน้าเพิ่มพูนมาทั้งล่าง
มันได้ ถ่ายเลย มันได้ถ่ายได้เลย
แล้วมันอะไรจะถ่ายอ่ะ โอ้
โอ้คนดีเด็ดพันใส่
ขวนดีแท้
ร้อน
แตกรังใส่แล้ว นี่นะหัวน้ำ
โอ้ น้ำอยู่ข้างล่างด้วย
โอ้ ข้างบนมีไหมหัวน้ำ โอ้ข้างบนไม่มีซ้ำ
เนอะ
ไม่ทำขโมยซ้ำ ทำหัวน้ำข้างล่างครับเอ้ยพึ่งแปลกเลยที่นี่ มันจะพิษประเภทเราไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วเท่ดิ
อันนี้รอยที่เรานั่นไว้ครับมันก็ทำหัวน้ำเติมครับ
ลงไปข้างล่างแล้วพันไก่ผมลงไปข้างล่างแล้ว
อะไร อ้าว
โป๊ะพี่น้องเลยนู่น
เฮียอยู่ไปทำไมให้ตกได้
ผมรุดมือครับลงไปข้างล่าง
เออ ตาย
ครับผมเดียวกันเลยเนาะ
นี่ เอาหัวหน้าครับเดี๋ยวไปรอดูอีกฝั่งครับผม โอ้มันบูมาฝั่งนี้ หัวน้ำ หลามมือแล้ว นี่มันป่องมาฝั่งนี้ครับ
ดูข้างหน้า ทำข้างหน้าแปลกๆเนาะ
ใช่ หัวน้ำข้างล่างครับเคยเห็นไหมครับผมเคยเห็นแต่พึ่ง หัวน้ำจะอยู่ข้างบนครับผมเนาะอยู่ข้างบน
หัวน้ำลอย อุ้ยนั่นแหละหัวน้ำไม่ใช่พันไก่ใช่ไหมก็ไม่ใช่
นี่หัวน้ำอยู่ข้างล่าง ใช่
ทำหัวน้ำข้างล่างครับ สลับกัน
รับกันอย่างงามเอ้า
เนาะวันนี้ก็จะได้ล้างสักนิดสักหน่อยครับ
พอได้พอได้
ดูอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ด้วยนี่ นะที่ถ่ายฝั่งนี้นี่
หัวหน้าไม่ปิดตาครับกำลังทำ
เดี๋ยวเดียวกันนะ
ยังว่าครับเขาเดือน6แล้ว ถึงเดือน6ครับ น้ำก็ประมาณนี้ครับฝนตกบ่อย ก็เริ่มจะ ไม่ทำรัง เติมหัวน้ำ ล้างขาวๆอยู่ครับฟัง พอได้จักหน่อยแล้วครับเนาะ
เนี่ย
ก็จะตอนไว้อีกครับรังนี้มันอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ คนอื่นก็ห้ามเข้าครับ เดี๋ยวเราตอนมาอีก เอาอีกรอบสี่ครับมันลุ้นกันว่ามันจะอยู่ไหมเนาะ
เนี่ย
ถ้ารอบสี่อยู่ก็โอ้ หวานเจี๊ยบ
รอบที่5ที่6ไปเลย
นั่นเด้
ครับลังเลย
น้ำอยู่ฝั่งนี้ซ้ำ อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
หลังอีกแล้ว
โดนแล้วโอ้ย โอ้ย
คนมันจะโดนกับทำไงได้
โอ้ย เราก็จะโดนทุกรังเลยเหรอวะนะ ไว้ฟังมันดู โอ้ควันมันจะไหลหมดนะ
เออ ทางแรงรถเลย คือเปลี่ยนมุมบ้างนี่
ทางนี้เราก็แบ่งกันเนาะ แบ่งกันเช่นเคยครับ ครับ ไปบอกเลยพี่น้องครับ ยังแบ่งกันเหมือนเดิมครับ ตัดขอที่สอง หมดแล้วล่ะ มันมีฝัง ของหัวหน้ามันก็งามเลย น้ำรอบนี้ไม่ค่อยเท่าไร ไม่ค่อยคือเท่าไรรอบนี้ จะได้น้ำน้อยหน่อยเนี่ย หมดแหละ <laughs> รอบนี้ดู น้ำของเรา ตัดหลังขาวๆสวยๆ ก็เดี๋ยวจะจงไว้เหมือนเดิมครับ ไว้มากไม่ได้ครับลมพัดขาดแน่นอน ไปเลย ชิ้นแรก แอมต่อมาอย่างงามครับ น่าจะเอาหมดเลยแหละ ดูแล้ว ให้มันต่อเสริมใหม่ครับ ให้มันเสริมไปใหม่ดีกว่า ทำอย่างนี้มันจะไม่ทำต่อนะครับ ที่หน้ามันจะอยู่ข้างบนเนาะ นี่อยู่ข้างล่างเฉย เอาชิ้นสุดท้ายแล้ว อู้อย่างเหนียว นะเอาไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวแต่งรังไว้ครับแต่ง บนคอครับมันจะได้อยู่ดีๆเอ้ย
งามแวดเลย
รอบสามถือว่ายังไม่ค่อยว้าวเท่าไรครับผม พอได้มีน้ำอยู่ครับได้คนละ ไม่ถึงกลมหรอก
รอบเข้าหน้าฝนเป็นอย่างนี้เลยทุกปีเลย
นั่นเลย มันกำลังดูดน้ำหวานออกครับ
เหลือฝั่งนู่นแหละ
ยังไง
บ้านพันไก่นู่นแหละก็นี่ เดี๋ยวตะลุย
โอ้ยอันนั้นก็ไม่มีน้ำครับมีแต่รัง
จะกี่เหลือไม่ดูนี่
นั่นเดี๋ยวเรารุ่นกัน แต่น่าจะมืดหรือมั้ง
ป่าแถวนั้นก็ไม่เหลือหรอก
<laughs> ในป่ายูคาเนาะ
ตัดทิ้งหมดเลย
น่าจะหามิม เอารอพี่เอ็มครับผม นี่ แบ่งให้เรียบร้อยครับผม ไม่ได้หลายครับผม เลยแบ่งตามสภาพเนาะ รังก็ได้นิดเดียวครับ มันทำรังไม่ <coughs> เยอะอะ
ทำรังแปลกนะ
นั่นดิ รังแปลกๆนี่มันไม่เป็นวง เอารุ่นรอบสี่ ทางนั้น โอ้ย ไม้หักเมิดเลย โอ้ เป็นไรไหมเนาะไม้นี่
อย่าดีห่วงกันบ่ห่วงกันเลย
เอาครับ อันนี้ก็แบ่งให้พี่เอ็มไปแล้วครับ นี่ มันได้น้อยเนาะ แล้วก็พอแบ่งกันกินครับผม
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านครับผม
ไป เดี๋ยวเขาเปิดเพลงก่อนเนาะ
ใช่ครับ <laughs> มัน
ต้องลาไปพร้อมกันอย่างใหญ่เลย
ใช่ ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเนาะไปเนาะ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผม